สวัสดีครับ ผมนาย KHALID HADCAJAY นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทสยามนิสสันปัตตานี 2000 สาขายะลาครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ ความประทับใจ นะครับในตัว รถยนต์นะครับนิสสันนาวาร่าใหม่นะครับ ทั้งในตัวของ Black Edition ใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Navara Pro 2X แล้วก็ Pro 4X นะครับ ความประทับใจขั้นแรกเลยนะครับ ในส่วนของ นิสสันนาวาร่า ตัวใหม่นะครับ ในส่วนของราคานะครับ ซึ่งราคาตัวนี้นะครับ ราคา 800,000 กว่าบาท เริ่มต้น 800,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้าจะได้ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเทอร์โบคู่แล้วนะครับ ซึ่งในตลาดตอนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นเทอร์โบคู่มีไม่หลายค่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของนิสสันเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเทอร์โบคู่ตั้งแต่ตัวสูงขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าก็จะจับราคาที่ถูกกว่านะครับ ถูกกว่าค่ายอื่นเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าเป็นค่ายอื่นเนี่ย ถ้าเราจะจับในเครื่องยนต์ของเทอร์โบคู่เนี่ยลูกค้าจะต้อง ใช้เงินล้านหนึ่งขึ้นไปอะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของนิสสันนาวาร่าราคา 800,000 กว่าบาทลูกค้าก็ขับเทอร์โบคู่ได้แล้วครับ อันนี้คือเป็นความประทับใจหลักๆเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ครับ ในส่วนที่2นะครับ ตัว Black Edition ตัวลายใหม่นะครับ สิ่งแรกที่เห็นนะครับ ซึ่ง ตัวที่เป็นเอกลักษณ์เลยของ Black Edition จะเป็นตัวลายสติกเกอร์นะครับ ซึ่งออกมาทั้งหมด 3 รุ่นแล้วนะครับ รุ่นนี้ออกมาก็ดูสวยมากๆ ดูดุดันมากๆครับ แล้วก็ล้ออลลอยใหม่ด้วย เป็นแม็กแบบใหม่สวยมากๆเลยครับ ในบนพื้นฐานราคาแค่ 800,000 กว่าบาท ลูกค้าก็จะจับจองได้ง่ายนะครับ ค่างวดก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ส่วนนี้ถ้าลูกค้าจะไปเปรียบเทียบกับค่ายอื่น ทางรถกระบะนิสสันจะได้เปรียบมากๆเลยครับส่วนนี้ ในส่วนที่2นะครับ รถ Navara Pro 2X กับ Pro 4X นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนออกไปก็คือจะเอาตัว Pro 4X กับตัว Pro X ขึ้นเป็นตัวท็อปของรถกระบะของนิสสันเลยนะครับ ซึ่ง ตัว รุ่นนี้นะครับ นอกจากจะมีสีเทาที่สวยมากๆแล้วนะครับ ก็ ลูกค้าที่ไม่อยากได้ตัว ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แล้วมาซื้อขับเคลื่อน2ล้อนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็จะได้ออปชั่นทุกอย่างเหมือนกับตัวขับเคลื่อน4ล้อเลยนะครับ ซึ่ง ราคานะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ลูกค้าก็จะได้ ในส่วนออปชั่น ที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่ง มันไม่แพงเลยครับลูกค้าส่วนนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ทาง นิสสันก็ทำมาดีพอสมควรนะครับ แล้วทำให้ที่ปรึกษาการขายก็ประทับใจด้วยนะครับว่า พอรถออกมาปุ๊บสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ หรือว่าสิ่งที่ลูกค้าตินะครับ คือทางนิสสันก็ปรับทุกอย่าง ให้หมดเลยนะครับ ส่วนนี้คือประทับใจมากๆนะครับ